ประธานครับ จะไม่เอารถยนต์ไปคุยกับลูกค้าจริงๆเหรอครับ
วันนี้อากาศดีนะ ผมอยากขับมอเตอร์ไซค์ไปมากกว่า อีกอย่างนะผมอยากร่วมงานกับลูกค้าที่เขาอยากทำงานกับเราจริงๆ ไม่ใช่มองเราแค่ฐานะ
ยินดีมากเลยนะครับที่ได้ร่วมงานกับคุณ
ผมก็ยินดีเหมือนกันครับ
อ้าวคุณกำลังจะกลับเหรอครับผมก็กำลังจะกลับพอดีเลย
ใช่ครับ ว่าแต่อันนี้รถคุณเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวนะนี่คุณขับมอไซค์เหรอกระจอกว่ะ
เอ้าทำไมคุณพูดจาแบบนี้ล่ะครับ คุณอย่าไปพิงแบบนั้นสิครับ เดี๋ยวรถเป็นรอย
นี่รถผมจะเป็นรอยหรือไม่ก็เรื่องของผม
แต่ค่าทำสีแต่ละครั้งมันตั้งหลายแสนเลยนะครับ
แล้วไงครับผมมีเงินจ่ายจบปะ
แน่ใจเหรอครับว่าเนี่ยรถของคุณ
แหกตาดู นี่กุญแจรถ เอออีกอย่างนะ เอกสารที่ผมเซ็นกับคุณอ่ะถือว่าโมฆะนะ
เฮ้ยคุณ
อะไรแล้วคุณจะทำไม ไม่ต้องอิจฉานะครับคุณนี่มันโคตรกระจอกจริงๆเลยนะ
ทำไมคุณดูถูกคนอื่นแบบนี้ล่ะครับ
ผมว่าสงสารคุณจริงๆเลยที่โง่ได้ขนาดนี้ต้องให้ผมพูดอีกกี่รอบ
แต่นี่มันรถผมนะครับ
<laughs> โถคุณผมซื้อรถคันนี้มาสองล้านกว่าบาทคุณขับมอเตอร์ไซค์แค่ไม่กี่หมื่นตื่นครับตื่นเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วไม่ต้องอายหรอกคุณ
ขอโทษนะครับ รถคันเนี้ยสามล้านสี่นี่เป็นเจ้าของจริงปะเนี่ย แค่ราคายังไม่รู้เลย
จำผิดไม่ได้เหรอวะนี่มันรถแฟนผมหรือคุณจะมีปัญหา
ถ้านี่เป็นรถของคุณ ผมก็เสียดายจริงๆ
เสียดายอะไรวะ
รถราคาอย่างสูง แต่นิสัยเจ้าของรถต่ำมาก และไหนครับแฟนคุณ เอามายืนยันสิครับ
เดี๋ยวมึงรอแป๊บนะ ฮัลโหลที่รักอยู่ที่ไหนอ่ะเราอยู่ที่รถแล้วอ่ะคุณรีบมาเร็วตรงเนี้ยเหม็นสาบคนจนมากเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแฟนสุดรวยของคุณอ่ะเขาจะรวยจริงหรือเปล่า
มาแล้ว รอนานไหมคะที่รัก เอ้า นี่ใครอ่ะ ทำไมดูจนจัง
ก็พวกกระจอกที่คิดว่ารถคันนี้เป็นของตัวเองก็เพราะอิจฉานะสิครับ
เอ้าไม่ใช่เลขาเรานี่หว่าแล้วสองคนนี้เขาเอารถเรามาได้ไงวะ
มองอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นคนสวยไง
วันนี้ได้เข้าบริษัทเอารถพี่ออกมาใช้หรือเปล่า
โทรทิปเหรอคะพี่ หรือว่าจะเป็นพวกแก๊งต้มตุ๋น
รีบมาเลยนะตาม จี พี เอส พี่มาด่วนเลย
ไปเถอะคุณเสียเวลา เฮ้ยมึงอย่ามาจับตัวกูกูไม่ว่างเล่นนะนุ้ยจะเอาอะไรอีกวะ
เฮ้ย กลิ่นคนจนติดตัวที่รักหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
พี่แชมป์เกิดอะไรขึ้นคะ
ทำไมรถพี่มาอยู่กับไอ้สองคนเนี้ย
แล้วนี่ใครอีกเนี่ย อ๋อ แก๊งเดียวกันเหรอ
พี่แชมป์น้องก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
พวกกูไม่ได้โง่นะที่จะมาหลงกลนักต้มตุ๋นโง่ๆแบบเนี้ย
นี่มันรถพี่ชายฉันจริงๆนะ ไม่เชื่อดูนี่
ทำไมพวกเขามีรูปคู่กับรถตัวเองด้วยอ่ะ
ก็แค่รูป มาแอบถ่ายไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไปเถอะที่รักเสียเวลาชีวิตว่ะ
เดี๋ยวสิคุณคุณจะรีบไปไหน
พวกมึงจะเรื่องเยอะอะไรกันนักหนาแฟนกูก็บอกแล้วเป็นรถของเขาพวกมึงจะเอาอะไรอีก
จะดูจบไหมเนี่ย โฆษณาขั้นอีกแยะ เฮ้ย ทำไมพี่ไม่มีโฆษณาขั้นเลยอ่ะ
พี่ดูผ่านเฟียทูเบอร์มันก็เลยมีโฆษณากัน
แบบนี้เสียตังค์ปะเนี่ย
ดูฟรีโหลดฟรีจ้าไปโหลดเลยไปที่ Play Store อ่ะ เฮ้ยประธานโทรมา
โหลตอนนี้คุณอยู่ไหนรีบมาหาผมเดี๋ยวนี้เลย
จะเรียกลุงป้าน้าอามาให้หมดบ้านเลยไหม
ทำไมมันดูมั่นใจกันจังวะ เดี๋ยวก่อนที่รัก เขาอยากรู้เหมือนกันว่าครั้งเนี้ยมันจะเรียกใครมา
มาดูกันพวกมึงทำกูเสียเวลาเดี๋ยวกูจะเรียกค่าเสียหายให้หมดเลย
ปิดประตูรถเบาๆสิครับถ้ามันเสียหายขึ้นมาคุณมีปัญญารับผิดชอบเหรอครับ
ขอโทษนะครับท่านประธานที่มาช้ามีอะไรเหรอครับ
คุณ
เอาคุณ
หนูเอารถไปใช้ แล้วก็เอาเก็บไว้ที่บริษัทแล้ว ทำไมรถถึงมาอยู่ที่นี่อะคะ
อธิบายมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะไล่คุณออก
คือคุณหนูใช้รถเสร็จผมก็กลัวว่ารถจะสกปรกเลยเอารถไปล้างที่ร้านผู้หญิงคนนี้ครับ ไม่คิดว่าเขาจะเอารถท่านประธานมาใช้ครับ
นี่มันหมายความว่ายังไงที่รักจริงหรือเปล่า
เขาขอโทษนะที่รัก เขาเห็นว่าที่รักจะมาคุยงานกับลูกค้า เขาก็เลยอยากให้ที่รักดูดีอ่ะ
แล้วคุณบอกว่าเป็นรถคุณทำไมผมขอโทษนะครับท่านประธานคือผมไม่รู้จริงๆส่วนเรื่องงาน
อ๋อส่วนเรื่องงานเป็นโมฆะก็ดีแล้วครับผมไม่อยากให้กลิ่นคนจนผมไปติดตัวคุณส่วนคุณไปหาบริษัทใหม่มาถ้าอุดหนุนร้านนี้อีกผมจะไล่คุณออก